รายการนี้ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ถ้าผู้ปกครองอย่าดูต้องเปิดสาเด็กๆอ่ะไม่ใช่ต้องเด็กๆต้องเปิดสาผู้ปกครองสิ ถูกแล้ว
อยากจะมาด่ากันค่ะภาษาจีนมันเจ็บ
จริงเหรอคำไทยก็ไม่แพ้เหมือนกันอีดอกทอง
ไม่ สั่นปาก
สั่นปาก
หมายความว่า38
38 เนี่ยนะ
งงเลยสิ ใช่ค่ะ
โอ
แล้วยังโง่ไม่พออีกต้องตายโง่จนตาย
้ อ๋อ
ให้กลับมาเจอกันแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
大家好大家好เอ้ยมาเจอกับพี่นัทแล้ว
ยังไงจ้าวันนี้
<laughs> จะมาทำอะไรกันเถอะพี่นัท
อะไรวันนั้นมาทำไมวันนี้มีอะไรอีกครับ
<laughs> อยากจะมาด่ากันค่ะ
จริงเปล่าคันปากมานานแล้วเนี่ย
จริงเจ ว่าทำไมอ่ะ
อยากจะด่าตะขวัญมาก
บอกเลยพี่นัทอะสู้หนูไม่ได้
ทำไมครับ
เพราะว่าภาษาจีนมันเจ็บ
จริงเหรอคำไทยก็ไม่แพ้เหมือนกัน
ไม่เชื่อ
แล้วมาดูกันนะครับว่าคำด่าแบบไทยๆและก็คำด่าแบบจีนเนี่ย อันไหนใครด่าเจ็บกว่ากัน
Round one, fight!
โอเคนะครับคำที่หนึ่ง
มา
เอาแบบนี้เลย
ค่ะ
อีแรด
คืออะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
เอ้าไม่เจ็บเหรอ
ก็มันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอ่ะแล้วไง
โอ้โหอะไรไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่เจ็บอ่ะใช่แล้วมันก็อยู่ในสวนสัตว์มันทำไรเราไม่ได้
อีแรดเนี่ยมันเจ็บมากเลยนะเพราะว่าแรดเนี่ยมันเป็นสัตว์ตัวเมียที่แบบต้องตบตีแย่งชิงตัวผู้อะไรเงี้ยกว่าที่จะครอบครองได้มาเขาเลยเปรียบเทียบกับผู้หญิงที่แบบ
ทำไมอ่ะ
อะไรอย่างนี้แบบว่าอีแรด
มันเป็นนักรบไม่ใช่นักรบ
อย่างนักรบเหรอ
มันยีแรด เป็นนักรบ
โอ้โห อ่ะพร้อมแล้วลองด่าพี่ดู5 4 3 2
วงปาตาน
แปลว่าอะไร
ไอไข่เต่าค่ะ
เอ้าไข่เต่าก็ดีดีอร่อย
เอ้ยเคยกินเหรอ
มันเจ็บตรงไหนอะไอไข่เต่า
มันเจ็บมาก
ทำไมอะ
อีเต่าอ่ะเขาไม่สามารถมีลูกด้วยตัวเองเขาต้องมีอะไรกับงูโอ้เธอมีลูกออกมาได้ใช่
อ้าวเหรอ อ๋อ featuring ข้ามสายพันธุ์
ใช่แล้วมันก็เหมือนกับว่าตาคนนี้เป็นลูกของไอเต่ามันต่างถึงพ่อแม่ของเขาบอกว่าพ่อแม่เขาไปมั่ว
โอ้ โอ้
เอ้ยต่างถึงพ่อแม่
โหเท้าความยาวนิดนึง
ใช่
โอเคโอเคน่าสนใจ
ไข่เต่าไข่เต่า
ไข่เต่าไอ้ไข่เต่า
เต่าไอไข่เต่า
โอ้โหคำนี้เจ็บแน่นอน
มา
อีดอกทอง เจ็บปะ
ทำไมต้องทองด้วยอ่ะ
โอ้โหคำนี้เจ็บมากเลยนะถ้าคนไทยถูกด่านี่ออกไปร้องไห้ดิ้นชักดิ้นชักงอเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะต่อทองต่อทองมันก็ดีนะเป็นต่อทองมีค่า
ไม่มันมีที่มา มันมีที่มามันเป็นมาจากวรรณคดีไทยเรื่อง
อ้าว
ตัวละครตัวหนึ่งชื่อว่านางสุวรรณมาลี
อ๋อชื่อยาวจัง
character เขาก็จะเป็นประมาณว่า บ้าผู้ชายผู้ชายนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็เลยเปรียบเทียบผู้หญิงว่าสุวรรณสุวรรณแปลว่าทองมาลีแปลว่าดอกไม้ก็เลยแบบ
อ๋ออ๋อ อ่า
character อีดอกทองอีคนผู้หญิงคนนี้แหละอะไรใน
อ๋อ ขอถามหน่อยเขาสวยไหม
ก็สวยนะนางสุวรรณมาลีอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้น
อ๋อ ก็อยากเป็นอีตอกคองอ่ะ
โอเคไม่เป็นไร คำต่อมาเตรียมรับ
คิดก่อนนะเอาแบบเจ็บเจ็บเจ็บเลยเนาะ
เอา เอา สุดๆมาเลยเอาแบบน้ำตาไหลพรากเลย
เอาสุดๆเตรียมพร้อมยัง
พร้อมแล้วมา
<coughs> หนึ่งสองสามโกอีตา
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรอ๋อต้องแปลใช่ไหมแปลแล้วมันก็เหมือนแบบ ให้ม้า
ให้หมาม้า
เออหมาหมา
หมาอ๋อเนี่ยอ๋อ
อืม อ๋อ
โอเคเอออันนี
อ๋ออ๋อ อันนี้เจ็บไหม
้คนไทยเจ็บเออนี่คนนี้เจ็บอันนี้ก็โอเคนะถือว่าผ่านถือว่าผ่านนะ
ก็เจ็บอ๋อ อ๋อใช่ใช่เพราะ
ถือว่าผ่านนะก็ถ้าแปล
เพราะว่าคนจริงอ่ะคิดว่าหมาเป็นสัตว์ที่ต่ำ
คนไทยก็
คือตากคนอื่นก็ตากเป็นหมาได้ใช่ไหมคะแล้วก็ขนาดต่ำแล้วให้หมามา
ความหมายนี้เหมือนกัน อ่าโอเค สวิตช์ลิงอีกนะโอเค
ใช่ใช่ใช่เออเออ
เข้าใจเข้าใจ อีชะนี
ชานีคือ ชานี
เอ้าชะนีไงตัวชะนีอ่ะคล้ายๆตัวลิงเนี่ยที่แบบ
ตัวชะนี อ๋อ
ที่มันร้องหาผัวผัวผัวอ่ะ
อ๋อ <laughs> ที่เป็นลิงใช่ไหมจำได้แล้ว
อ่าไม่เจ็บเหรอชะนี
อ๋อก็เพราะว่าหนูได้ยินกระเทยอ่ะตัดหนูปล่อยตัดหนูปล่อย
อ๋ออ๋อ
หนูก็เลยคิดว่ามันเฉยๆเพราะว่าตนตายเยอะไป
เอาเหรอ เพราะว่าชะนีมันเป็นแบบร้องนี่หาผัวไง เหมือนไหม
อีชะนีชะนี
อ๋ออ๋อ
โอเคต่อมาจะเป็นคำศัพท์ที่แบบทุกคนต่างกันทุกคนจริงทุกคนต่างกัน
อ่า รู้กันดี
เออใช่รู้กันดี <coughs> อันนี้เตรียมตัวนะ
อ่า
โอเค
มาเลย
หนึ่งสองสามชาปี
อะไรนะฉั
ชาปี
กปีแปลว่า
อ่าชาปีชาแปลว่าโง่ปีแปลว่าอวัยวะของผู้หญิง
อ๋อ
อ่าเออแปลว่า
อวัยวะแล้วยังโง่อีกอ่าคำนี้นี่ความหมายที่รุนแรงแรงเหมือนกันนะ
ใช่ เออ ใช่อันนี้ตาผู้หญิงได้ตาผู้ชายก็ได้
อ๋อชักปี
ชาปี
โอเคคำต่อไปนี่เป็นเรียกว่าเป็นคำเก่าแก่ของไทยเลยเขาด่ากันมาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว
ได้
นั่นก็คืออีห่า
เอ้ยอีหาหาคืออะไรใช่หาดเหรอคะ
ใช้ห่านเหรอคะ
ใช่แล้ว ห่ามันเป็นเรียกว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งหาลงปั๊บเนี่ยจะตายทั้งหมู่บ้านเลยจะตายกันทั้งหมดเลย
ผู้ชายคืออะไรนะไอไอ
ไอ้ ไอ้
ไอ
ไอ้หมายถึงผู้ชายอีหมายถึงผู้หญิง
อ่ะ อ๋อ
อ่าอ่า
ไอค่ะไอค่ะ
เออเออเออ
คำด่าต่อไปนี้เดียมพร้อมหรือยังคะ
มาเลยมา
มาแล้วใช่ไหม
รู้จักเราแล้ว
หนึ่ง สองสาม死猪死猪死猪อ่ะ
สื่อจูแปลว่าอะไรสื่อจู
死猪อ่ะ死แปลว่าตายจูแปลว่าหมู
ตา หมูตาย
ใช่หมูตาย เพราะว่าในภาษาจีนอ่ะหมูแปลว่าคนที่โง่มาก
อ๋อ
แล้วยังโง่ไม่พออีกต้องตาย
เนี่ย อ๋อ
โง่จนตายโง่จนตายโง่จนตาย
อ๋อถ้าเป็นคำไทยก็ประมาณไอ้ควายควายที่แปลว่าความหมายโง่โง่โง่
ไอ้ควาย อ๋อแต่ว่าคนจีนไม่รู้สึกว่าควายจะเป็น
ควาย ควายควายหรือต้องออกเสียงดีๆนะ
ชนิดควาย ควายไม่
ควาย
ควาย
ไม่ได้เลยคำนี้โอ้ยอันนี้แรงมากเลยควาย
เฮ้ย ควาย
ควาย
ภาษาจีนไม่ได้รู้สึกว่าควายเป็น
ควายอ๋อ
สัตว์ที่ไม่ค่อยดีเพราะว่าเป็นสัตว์ที่ขยัน
ไม่ดี ขยันเนาะอะไรนะ
ขยันเราจะไม่ด่าเลยเพราะว่าถ้าคนไทยด่าคนจีนว่าควายใช่ไหม
ควาย
ควายไอ้ควาย
ควายควาย
แล้วเราจะไม่รู้สึกอะไรอ่ะเฉยๆแล้วคนไทยเจ็บไหม
ไม่อ๋อแต่ถ้าว่าด่าว่าหมูนี่แบบว่า
แต่ว่าหมูคนไทยเจ็บไหม
ไม่เจ็บหมูเป็นอะไรที่น่ารักอ่ะ
น่ารักตรงไหนอ้วนก็อ้วนขี้เกียจก็ขี้เกียจแล้วสกปรกอยู่กับที่
ไอหมู ลูกหมู ลูกหมูเอาเหรอ เอาคนไทยกินหมูมั้งมันก็เลยรู้สึกไม่อะไรเรียกว่าอะไรไม่เจ็บอะไรมากเท่าไหร่
อ๋อคนจีนก็กินหมู
เอาเหรอ
อ๋อก็รู้สึกว่าหมูเป็นชนิดที่สกปรกแล้วก็โง่มากอืม
อ๋อ โอเคถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณว่าไอ้ควายอ่ะไอ้
อ๋อใช่ใช่
ประมาณอาจจะเจ็บถือว่าผ่านแล้วกันคำนี้
อ๋อผ่าน
โอเคนี่เลย ไอ้เหี้ยเหี้ย
อ๋อเฮีย
เหี้ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
อืมใช่ใช่ใช่หนูเคยเห็นตัวใหญ่มาก
อ่า ใช่ไหม ใช่เจ็บไหมขนาดเขาถูกด่าไอ้อีเหี้ย
อ๋อไม่เจ็บรู้ไหมทำไม
ทำไม
ที่เมืองจีนไม่มีเฮีย <laughs> ไม่มีค่ะแล้ว
ความหมายเดียวกันเลยคือว่ามันจะชอบขโมยของชาวบ้านเข้ามากินเป็ดกินไก่อะไรเงี้ยค่ะเนี่ยไอ้เหี้ยประมาณว่านิสัยไม่ดี
ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม เรียกว่าสำนวนแล้วกันนะคะ
สำนวน
สำนวน贼眉鼠眼มันตัดถึงหนูแล้วก็บอกว่าคนเนี้ยหน้าตาเหมือนโจรแล้วก็ตาเหมือนหนู
อ๋อ หึ
ทำไมบอกว่านิสัยของหนูไปขโมยของอ่ะชอบไปขโมยของ
อ๋อ อ๋อเข้าใจ
แล้วก็หน้าตาเหมือนหนู
อ๋อ
แล้วอย่างหนึ่งหนูอ่ะเป็นสัตว์ที่สกปรกมากเขาอยู่ในท่อใช่ไหมอยู่ในท่อ
อื ม ท่อ
แล้วก็อยู่ในที่เหม็นๆน่ะไม่มีใครชอบ
อะไร เป็นเลยเป็นความหมายที่ไม่ดีไอ้หนูแต่
ใช่ หนูไม่ดีเลย
คนไทยนี่คือน่ารักนะหนู
ใช่ใช่ใช่คือ
หนูหนู หนู
หนู
โอ้ หนูอะไรนี้น่ารักไงแต่ว่าคนจีนนี่คือรุนแรงมากไอ้หนู
<laughs> ใช่ใช่ เออ แล้วมีอีกคำหนึ่งที่เป็นภาษาจีนหนูอยากจะตามมาเลย
อะไรมาเลยมารับได้แล้ว
โอเคหนึ่งสองสาม 三八三八
สั่นปาก
หมายความว่า38
38 เนี่ยนะ
งงเลยสิ
เออมันยังไงอ่ะแล้วมันเจ็บยังไงอ่ะ
ถามก่อนรู้ไหมวันสตรีเป็นวันที่เท่าไหร่
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้ โอเค วันที่8 มีนา
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
สตรี
ใช่ใช่เขาก็เอา38เป็นวันเนาะเอามาตักผู้หญิง
อ๋อ
บอกว่าคนเนี้ยเป็นพวกที่แบบเสือเรื่องชาวบ้านแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ มนุบาล <laughs> อะไรแบบเนี้ย
อ๋อเขาเรียกว่า ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านเสือกไปทั่ว
ใช่ก็มาตาผู้หญิงเอา
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะตาผู้ชายก็ได้นะซัมปา
อ๋อโอเคได้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ซัมปา เออไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าหนูอยากจะตาพี่เฉยๆใช่ใช่ใช่
โอ้ แค่นั้นเองอันนี้ส่วนตัวแล้วใช่ไหม เป็นไงบ้างครับวันนี้คำด่าของไทยและคำด่าของจีนนี่มีความอันไหนจะกว่ากัน
โอ้หนูว่าภาษาไทยก็แรงนะเออก็แรงนะ
ก็แรงแต่มันก็หลายคำที่เรียกว่าชนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ความหมายที่ใกล้กันแล้วก็ชนกันเพียงแต่อาจจะเปลี่ยนสถานะหรือก็เรียกว่าเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมตามที่เป็นอยู่
อืม อ๋อใช่แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าคำดับไม่ว่าจะภาษาจีนก็ตามหรือว่าภาษาไทยก็ตามมันมีจินตนาการมากใช่ไหมใช่ไหม
อ่าใช่มันมีที่มาที่ไปแล้วก็ไม่ใช่ธรรมดานะ
อ่า ใช่ เออหนูชอบอ่ะ
โอเคครับวันนี้นะครับถ้าคำใดวาจาใดไม่สุภาพนะฮะต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ
อืม 不好意思
โอถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับมีคอมเมนต์ติดยังไง
อืม
เขียนมาได้เลยครับ
嗯，那大家不要忘了去关注 Xiaotaihou 的频道，然后呢，去关注、转发、评论，เข้าใจไหมอ่ะพี่
ไม่เข้าใจครับ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
แล้ววันนี้นะครับช่องอาเซียไทโฮครับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อน
好，再见，拜拜，再见，สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อีห้า
เอออีโง่
อีดอกทอง
เอาอีหมูอีหนู
หมูอีหนู
เออหมูอีห่าน
ยัง
อีเหี้ย
ยังไม่พออีกเหรอ
อีหน้าด้าน
พอ เจ็บแล้วโอ้อะไรโอ้นะ
อีซันปา
ยอม
ฉันนะ
ฝากกดไลค์
ก็เจ๊
กด subscribe
ก็สลิง
กันด้วยนะคะ
再见，拜拜。
บ๊ายบาย
<laughs>